สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับช่อง Muse Channel นะคะ วันนี้เราจะมา ฉันจะพามาดูว่า กับรถตู้ยังไง ถ้าฝนตกนะคะเพื่อไปดูเลยค่ะ เลโอกระเป๋าตก ก็ได้ นะคะเราจะไปกันเลยนะคะ โอเคนะคะ ฝนตกหนักนะคะ เดี๋ยวโชว์ คือตอนนี้ฝนตกหนักนะคะ อะไรอันดา ฉันถ่ายคลิปลงยูทูบอยู่ นะคะ ฝนข้างนอกตกหนักนะคะ เริ่มจะน้ำท่วมแล้วนะคะ อันดาทางนี้ ไป อ๋อ โลมาละ ฉันถ่ายคลิปลงยูทูบอ่ะ เออฉันโชว์ว่าถ้าฝนตกฉันจะกลับยังไง แล้วก็นี่คือกลับรถตู้เหมือนเดิมนะคะ Are you stupid? Are you stupid?
เลย
ฮะ
รถตู้คันไหนก็ได้
ฮะ จริงอ่ะ Run โอเคไหม
ปัญหาคือลงไปไม่ได้นะ
คุณจีนรอด้วย คุณจีนรอฉันด้วยกระเป๋าฉันหนัก
ระวังนะฝนตก
รู้ มันสาดได้ไง
เลย ห้ามโดนฝน ไปข้างหน้าก่อนนะ
เดินไปเลยค่ะ เดินไปค่ะ
รถคันไหนก็ได้รถตู้ ไม่เอาฉันต้องหา
นี่นะคะเราก็นี่
บอลนับด้วย12 คน
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อีกคนเดียวครับอีกคนเดียว โอเคครบแล้วครับครบแล้วครับ เอากระเป๋าวางไว้ลูกแล้วก็เอาตัวขึ้นไปครับ
วางไว้นี่ใช่ไหมคะกระเป๋าหนู
ครับเดี๋ยวลุงเก็บให้ลูก
โอ้ยเร็วเร็วเข้าขึ้นเร็วเข้า
เอาตัวขึ้นไปอย่างเดียวหนูกระเป๋าเดี๋ยวลุงเก็บให้ครับไป
โอเคฝนมันจะปล่อยลงมา
คนจะตก
ฝนจะปล่อยลงมาเหรอ
มา เข้าไปด้านในเลยลูกเข้าไปข้างในเลยครับ
Let's go to the left.
ตัวเกือบ
เกือบใครอยู่หลังอ่ะ
โอเคนั่นแหละ
ใครอยู่หลังไอ้โมแดงสวัสดี
สวัสดีภูริ สวัสดี
เต็มเหรอ
สวัสดีภูริฉันถ่ายคลิปลง YouTube อยู่ นี่นะคะแล้วเราก็ขึ้นรถตู้เบอร์อะไรก็ได้นะคะ ที่โรงเรียนเซนฟังนะคะ
แบกแม่โรงเรียนแล้ว
ตู่
รู้อย่างไร
นี่นะคะเพื่อน
ใช่ไม่ต้องสีม่วงใช่ใช่
เพื่อนที่เรียนขอ เพื่อนที่เรียนตีแบดด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้เลิกแล้วนะคะ ไปเรียนว่ายน้ำ Hello
อยู่นู่น
นี่เธอเป็นใครเนี่ย
ไกลมาก
เธอจีน
ฝนตกฝนตกไม่มีรถจะมีรถตู้มารับ
วันนี้สิมิที่
โอ้ตรงนี้น้ำท่วมนะชิตะดูนี่น้ำท่วมสับ
อย่าลืมเอากระเป๋าหนูขึ้นด้วยนะ
ทุ่งทุ่งทุ่ง
นี่นะคะ
ฝนตกหนักอะไรขนาดนี้
ไม่ดีเลยเนาะ
มิวมิว
ฮะ
เมื่อกี้ที่พากระเป๋าใช่ไหม ขนมเพราะว่า หนังสือเยอะเกินไป
เธอ ฉันก็หนังสือเยอะจนคือแบบฉันเอาเข้าล็อกเกอร์ไม่ได้อะ
ฝนตกหนัก เข้าหลักครับ มาดูกันว่าบอลจะไม่เปลี่ยนอะไร ได้ที่อยากจะทำเยอะ
เออทำไมหน้ามือจักเออดีขึ้น
โอ้ยเดี๋ยวเขาไปกินฝั่งนู้นนะลูกนะ นั่งก่อนนะเดี๋ยวเปียกหมด
Roblox Grow Garden
ทำไงดี
จะตกไหมเนี่ย
ไอ้
Bye bye world. I'll see you in a few seconds. In a few minutes, I mean, no, in a few hours. I'll see you in 24 hours. Goodbye.
Hello. ตอนที่อยู่ป.3 น้ำท่วมมาถึงศาลา
โอเค ไม่มีอะไรนะ
ตู้เบอร์อะไรชื่ออะไร
อันนี้เปิดอะไรก็ไม่รู้
โลก็เบอร์30ทำไม
เราอยู่
เบอร์
ฉันอยู่เบอร์3
ลุงขอวางกระเป๋าไว้ใบนึง
อะไรด้วย ปหนึ่ง
เช็คก่อนว่ากระเป๋าฉันอยู่ไหมถ้าไม่อยู่ฉันจะร้องไห้ กรีดไปเลย กระเป๋าฉันอยู่ไหน
วันนี้คือ
ทำไมไม่เห็น
ไม่ตกหนักที่สุดในโลก
ถ้าปกติอะฉันอะจะถอดรองเท้าแล้วก็ปีนขึ้นเบาะไปดูกระเป๋า
ฝนที่ตกหนักมาจาก
Fly to the ceiling nothing
บังกลาเทศแล้วมันก็
ดูกระเป๋าคนอื่นทับมา
มันเริ่มมาจากประเทศลาวแล้วมันก็หนักมาดูดิตรงนี้เลยระวังด้วย
ฉันไม่รู้จักเธอออกไป
เรานั่งเบอร์16ตกหนักฉันก็ไม่รู้เธอ
แล้วจะมายุ่งทำไม
นี่คืออะไร
Chocolate blue shoes, slide to the ceiling and nothing to lose. Tung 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 sahora, I feel you smooth. Realize silent go. Crocodile, bombardiro, engine flew.
เดินเร็ว โอ๊ยเยอะเลยเหรอ
โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฝั่งไทยเลยนะคะ บ๊ายบาย วันนี้ตากฝนด้วย
ไทยแลนด์
ทุกคนแล้วก็มาถึงบ้านแล้วนะคะพอดีลืมถ่ายคลิปอะค่ะ ลืมถ่ายคลิปที่ฝั่งไทย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ไปเจอกันคลิปหน้าเลย บ๊ายบาย